ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3742 3743 บทที่ 3742 แต่เสียดายอย่างเดียวคืออยู่ไกลจากตัวเมืองหากต้องเข้าออกเมืองในชั่วโมงเร่งด่วนจริงๆเกรงว่าการจราจรคงจะไม่สะดวกนักเย่เฉินมาที่นี่เมื่อเช้านี้ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผกผันสูงสุดและยังถือว่าดีหน่อย ถ้าเขามาที่นี่หลังจากเลิกงานตอนเย็นจะต้องใช้เวลามากกว่า2เท่าตลอดการเดินทางในสุยหวินวิลล่าแห่งนี้ ราชาแห่งอาคารที่แพงที่สุดคือวิลล่าไม่กี่หลังที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำ ทั้งหมดมีเพียง5หลังเท่านั้น และ2จากใน5หลังนั้นถูกซื้อโดยฉินกัง เขาใช้เงินเป็นจำนวนมากในการปรับปรุงวิลล่า2จากใน5หลังนี้ให้กลายเป็นวิลล่าเดี่ยวเมื่อเห็นว่าทั้งสองเข้าใกล้อ่างเก็บน้ำมากขึ้นเรื่อยๆเย่เฉินก็กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า คุณน่าจะซื้อคฤหาสน์ริมน้ำใช่ไหม ใช่ เฟยเข่อซินยิ้มพลางพยักหน้า ว่ากันว่าบ้านที่ดีที่สุดของที่นี่คือบ้านไม่กี่หลังที่อยู่ริมน้ำเหล่านี้ ฉันเองก็ไม่รู้ว่ามีความพิเศษตามหลักของฮวงจุ้ยหรือไม่อันที่จริงหลังจากที่เฉินหยิงซันซื้อบ้านหลังนี้ ตัวเธอเองก็ไม่ได้ทราบถึงตำแหน่งที่ตั้งที่แน่นอนของบ้านหลังนี้เลยด้วยซ้ำ และเมื่อเฉินหยิงซันรายงานต่อเธอ เธอก็ไม่ได้สนใจมันมากนักแต่หลังจากที่ได้นัดหมายกับเซียวฉางคุนเมื่อวานนี้ เธอก็ได้ให้เฉินหยิงซันพาเธอมาทำความคุ้นเคยกับที่นี่เมื่อคืนนี้ เพื่อสัมผัสสถานการณ์ภายในของสุยหวินวิลล่ารวมทั้งที่ตั้งวิลล่าของตัวเองเย่เฉินคลี่ยิ้มบาง ตามหลักฮวงจุ้ยภูเขาเป็นสัญลักษณ์ของพลังและน้ำเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง โอบล้อมด้วยภูเขาและอยู่ใกล้น้ำ ตามหลักของฮวงจุ้ยจะให้ความสนใจการมีน้ำอยู่ด้านหน้าและภูเขาอยู่ด้านหลัง ลักษณะเช่นนี้หมายความว่ามีความมั่งคั่งอยู่เบื้องหน้าและมีพลังคือภูเขาสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดตามธรรมชาติเมื่อกล่าวจบเย่เฉินก็กล่าวเสริมอีกครั้ง นอกจากนี้เลเยอท์ของสุยหวินวิลล่านั้นดีมาก ด้านหน้าคฤหาสน์เป็นริมน้ำซึ่งมีลักษณะของทิศทางด้านหน้าต่ำและด้านหลังสูง จากทิศเหนือจรดทิศใต้มีแสงแดดเพียงพอ เป็นดินแดนขุมทรัพย์แห่งฮวงจุ้ยอย่างแน่นอนพูดถึงตรงนี้เย่เฉินก็อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ ถ้ารู้ว่าคุณจันซื้อคฤหาสน์ริมน้ำที่นี่ งั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่เลย ฮวงจุ้ยไม่มีปัญหาใดๆอย่างแน่นอนเฟยเข่อซินยิ้มก่อนจะพูดว่า ได้ที่ไหนกันคุณเย่คุณเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยคุณต้องมีข้อมูลเชิงลึกที่เป็นเอกลักษณ์มากมายเกี่ยวกับฮวงจุ้ย ฉันหวังว่าคุณจะสามารถช่วยให้ฉันมองได้ละเอียดยิ่งขึ้น ดูโครงสร้างภายในและภายนอกรวมทั้งการตกแต่งของบ้านว่ายังมีช่องว่างสำหรับการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ฉันไม่ได้แสวงหาความมั่งคั่งหรือความเจริญรุ่งเรือง แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้สูงอายุในบ้านจะมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากภัยพิบัติ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า เรื่องนี้คงต้องเข้าไปดูข้างในแล้วจริงๆ ขณะสนทนาเฟ่ยเข่อซินได้พาเย่เฉินไปหยุดอยู่หน้าประตูคฤหาสน์ที่เขาคุ้นเคย ซึ่งก็คือบ้านของฉินกังโดยไม่ต้องรอให้เย่เฉินถามเธอหยิบการ์ดแม่เหล็กใบหนึ่งออกมาแล้วค่อยๆรูดไปที่ระบบควบคุมการเข้าออกนอกประตูจากนั้นประตูอัตโนมัติสองบานใหญ่ก็เปิดออกทั้งจากด้านนอกและด้านในเย่เฉินอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเขาถามเธอว่าคุณจันคุณซื้อบ้านหลังนี้หรือใช่เฟ่ยเข่อซินพยักหน้าและถามด้วยความสงสัยคุณเย่คุ้นเคยกับบ้านหลังนี้งั้นหรือเย่เฉินประหลาดใจเขาไม่รู้ว่าทำไมฉินกังถึงขายบ้านหลังนี้และตัวเองก็ไม่ได้ยินข่าวลือใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่เมื่อเขาคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉินกังถือว่าเป็นเพื่อนของตัวเองไม่ใช่ลูกน้อง จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะทักทายตัวเองเมื่อขายวิลล่าเขาจึงพูดกับเฟ่ยเข่อซินอย่างสงบว่า ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับบ้านหลังนี้มาก่อน ว่ากันว่ามันได้รับการปรับปรุงใหม่จากวิลล่าเดี่ยวสองหลัง จากภายนอกก็พอจะมองออกว่าพื้นที่และตัวอาคารของวิลล่าหลังนี้กว้างขวางกว่าวิลล่าหลังอื่นมากใช่ เฟ่ยเข่อซินพูดด้วยรอยยิ้ม ตามคำบอกเล่าของเจ้าของเดิม ที่จริงแล้วมันถูกสร้างขึ้นใหม่จากวิลล่าสองหลัง ได้ยินมาว่ามันถูกซื้อตั้งแต่เนิ่นๆในเวลานั้นไม่มีคนดูแลเกี่ยวกับการปรับปรุงและต่อเติมวิลล่า แต่นั่นไม่ใช่สำหรับตอนนี้เย่เฉินพยักหน้าก่อนจะเปิดปากว่า ปัจจุบันฝ่ายบริหารมีความเข้มงวดเป็นอย่างมากในการจัดการการต่อเติมและสร้างใหม่อย่างผิดกฎหมาย และการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็รวดเร็วขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังมีวิธีการสำรวจมากมายปัจจุบันพื้นที่วิลล่าในจินหลิงมักทำการสำรวจและจัดทำแผนที่ด้วยภาพถ่ายทางอากาศอยู่บ่อยครั้ง หากมีการต่อเติมและสร้างใหม่อย่างผิดกฎหมายก็สามารถนำภาพถ่ายทางอากาศมาเปรียบเทียบได้ในครั้งเดียว เมื่อค้นพบแล้วก็จะถูกขอให้แก้ไขโดยตรง แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เสร็จสิ้นไปนานแล้วและได้กำหนดข้อเท็จจริงไว้นานแล้วเช่นกัน ดังนั้นจึงไม่สามารถขอแก้ไขได้อีกต่อไป เมื่อพูดถึงตรงนี้เย่เฉินก็ถอนหายใจ วิลล่าของคุณจันหลังนี้ถือเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ซ้ำแบบใครและปัจจุบันมีน้อยมาก ในอนาคตคงเป็นเรื่องยากที่จะมีอาคารแบบนี้อีกเฟยเข่อซินพยักหน้าและพูดว่า บ้านหลังนี้โดยรวมก็ถือว่าไม่เลว แต่มีสองเรื่องที่ทำให้ฉันปวดหัวมากที่สุดคือ อยู่ไกลเกินไปและเก่าเกินไปว่ากันว่าวิลล่าหลังนี้มีอายุมากกว่า 20 ปีแล้ว แม้ว่าเจ้าของเดิมจะตกแต่งใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงความคร่ำครึ และหากจะทำการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดปริมาณงานก็คงจะมีขนาดใหญ่มากว่าแล้วเฟยเข่อซินก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอจึงถามเขาด้วยความสงสัย คุณเย่ฉันได้ยินรองประธานเซียวบอกว่าคนรักของคุณทำธุรกิจตกแต่งอยู่ ไม่รู้ว่าเธอจะสนใจรับงานตกแต่งวิลล่าของฉันหลังนี้หรือไม่บทที่ 3743 เมื่อเฟยเข่อซินเอ่ยถึงเซียวชูหรานภรรยาของเขา เย่เฉินก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหมาะสมตรงไหน ท้ายที่สุดพ่อตาของตัวเองได้บอกทุกคนเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดแล้วเมื่อเห็นว่าบ้านพักหลังใหญ่ของเฟยเข่อซินกำลังต้องการการปรับปรุงใหม่ เย่เฉินจึงพูดกับเธอทันทีว่า ช่วงนี้ภรรยาของฉันมีโครงการมากมายอยู่ในมือ คาดว่าเธอคงจะดำเนินงานเต็มประสิทธิภาพแล้ว และถ้าคุณต้องการตกแต่งที่นี่ใหม่ทั้งหมดปริมาณงานคงมากเกินไปฉันเดาว่าเธอคงไม่สามารถรับงานนี้ได้แม้ว่าเธออยากจะรับก็ตามที ถึงเวลานั้นคุณจันสามารถดูบริษัทตกแต่งอื่นได้เฟยเข่อซินพยักหน้าเบาๆและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ถ้ามีโอกาสฉันจะลองไปพบคนรักของคุณที่บริษัทดู ถ้าเธอสามารถรับงานได้คงจะดีที่สุด แต่ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถึงจะกล่าวเช่นนั้นแต่เฟยเข่อซินก็ยังกลัวว่าเย่เฉินจะไม่พอใจ เธอจึงกล่าวเสริมว่า เมื่อวานนี้รองประธานเซียวได้ทักทายฉันไว้แล้ว ถ้าเรื่องนี้ฉันติดต่อคนอื่นโดยตรง ฉันกลัวว่ารองประธานเซียวจะตำหนิฉันในใจเฟยเข่อซินผลักเหตุผลทั้งหมดไปที่เซียวฉางคุน และการผลักเหตุผลเช่นนี้ก็เป็นธรรมชาติและสมเหตุสมผล ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นเซียวฉางคุนที่ริเริ่มแนะนำบริษัทตกแต่งของเซียวชูหรานให้กับเฟยเข่อซินเมื่อวานนี้ เฟยเข่อซินเห็นแก่หน้าของเซียวฉางคุนจึงไปพบกับเซียวชูหรานและให้ความสำคัญในการร่วมมือโครงการนี้กับเซียวชูหราน ซึ่งล้วนแต่สมเหตุสมผลเป็นอย่างมาก เมื่อเย่เฉินได้ยินเรื่องนี้หัวใจของเขาก็ค่อนข้างกังวล สิ่งที่เขากังวลก็คือปัญหาความแข็งแรงของเซียวชูหรานภรรยาของเขา เขารู้ว่าเซียวชูหรานไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ดังนั้นเขาจึงแนะนำให้เซียวชูหรานเริ่มต้นธุรกิจแต่เขาคิดไม่ถึงว่าหลังจากที่เซียวชูหรานเริ่มต้นธุรกิจเธอจะกลายเป็นคนบ้างานและทำงานเกือบตลอดทั้งปีเพราะเห็นเซียวชูหรานงานยุ่งมากเกินไปดังนั้นเย่เฉินจึงไม่ต้องการให้เธอดำเนินโครงการใหม่อีกแต่อย่างที่เฟยเขอซินพูดเฟยเขอซินต้องการให้เซียวฉางคุนได้หน้าดังนั้นเธอจึงยังคงต้องไปพูดคุยกับเซียวชูหรานเย่เฉินเองก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าหากเซียวชูหรานต้องการรับโปรเจกต์นี้จริงๆตัวเองก็ไม่มีทางคัดค้านได้ดังนั้นเขาจึงกล่าวอย่างหมดหนทางว่าคุณจันเราเข้าไปดูในวิลล่ากันก่อนเถอะเฟยเขอซินพยักหน้าเธอกล่าวด้วยความยินดีได้คุณเย่เชิญด้านในเมื่อเข้าไปภายในวิลล่าเย่เฉินพบว่าเฟอร์นิเจอร์ของตระกูลฉินส่วนใหญ่ยังคงอยู่ที่นี่เพียงแต่ของใช้ส่วนตัวได้หายไปหมดแล้วขณะพาเย่เฉินเข้าไปเฟยเขอซินก็แนะนำเย่เฉินไปด้วยเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้เหล่านี้ถูกทิ้งไว้โดยเจ้าของคนก่อนแต่ฉันวางแผนที่จะส่งของเหล่านี้ไปยังบริษัทรีไซเคิลโดยตรงแล้วปล่อยให้พื้นที่ทั้งหมดว่างเปล่าจากนั้นก็จะทำการรื้อการตกแต่งเดิมออกให้หมดและตกแต่งใหม่อันที่จริงเฟยเขอซินไม่ได้สนใจวิลล่าหลังนี้เลยด้วยซ้ำเหตุผลที่ซื้อวิลล่านี้เพียงเพราะเธอเดาถูกว่าเย่เฉินอาจเป็นปรมาจารย์ด้านฮวงจุ้ยดังนั้นเธอจึงซื้อวิลล่าก่อนแล้วใช้มันเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะเข้าใกล้เย่เฉินเท่านั้นเอง